สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะสอนวิธีการลบไฟล์ขยะหรือขยะที่อยู่ใน ไลน์ นะครับ ใครที่มีปัญหา ไลน์ช้า ไลน์อืด ไลน์ทำงานช้า ดูคลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Your Tech for You เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชัน Line ของเพื่อนๆก่อนนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้า Line เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ไป เมนูหน้าหลักก่อนนะครับ หลังจากที่มาเมนูหน้าหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูมุมขวาบนสุดนะครับ แตะตรงที่ตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปก่อนครับ หลังจากนั้นแตะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะฮะเลื่อนนะครับ ไปหาคำว่าแชทนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปครับ หลังจากเข้ามาหน้าแชทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เลื่อนขึ้นไปอีกทีหนึ่งครับ แล้วมองหาคำว่าลบข้อมูลครับ นี่ครับ หน้านี้เขาจะบอกเรานะครับว่า LINE ของเราใช้พื้นที่ในโทรศัพท์นี้ในปริมาณเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้คือใช้พื้นที่ไป 2.6 กิกะไบต์นะครับ ซึ่งเราสามารถ ลบข้อมูลหรือว่าลบแคชไฟล์ขยะต่างๆเนี่ยให้ลดลงนะครับ ซึ่งจะได้เพิ่มพื้นที่ในโทรศัพท์ของเรานั่นเองครับ ไลน์จะได้ไม่อืดแล้วก็จะไม่ได้ไม่หน่วงนะครับ จะได้ไวขึ้นต่อการใช้งานนะครับ เปิดไลน์ปุ๊บเนี่ยก็จะเด้งเข้าหน้าสนทนาได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ พี่ๆลองดูกันนะครับ ดูข้อมูลแคชนะครับ ข้อมูลแคชตรงนี้อยู่ 279 เมกครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถลบข้อมูลแคชตรงนี้ได้นะครับ คือลบข้อมูลแคชข้อมูลที่เราการสนทนาจะไม่หายไปนะครับ ก็คือลบไฟล์ขยะทิ้งนั่นเองครับ วิธีการลบก็ง่ายเลยครับ แตะคำว่าลบได้เลยนะครับ แตะปึ๊บนี่ครับเขาถามว่าต้องการลบข้อมูลแคชทั้งหมดในแอป Line หรือไม่ ให้ตอบคำว่าลบได้เลยนะครับ นี่ครับ พื้นที่ก็จะประหยัดขึ้นเห็นไหมครับว่าตอนนี้ Line ใช้ไปแค่2 กิกะไบต์เอง ส่วนด้านล่างนะครับ ข้อมูลแชททั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอ ข้อความเสียงไฟล์ต่างๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานแล้วก็สามารถลบได้เช่นกันครับ ถ้าเกิดจะลบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปวิดีโอข้อความเสียงไฟล์ต่างๆ เพื่อนๆสามารถเลือกคำว่าลบข้อมูลทั้งหมดได้เลยครับ หรือจะลบเป็นรูปก่อนก็ได้วิดีโอก็ได้หรือข้อความเสียงก็ได้เอาที่เราสะดวกนะครับ ข้อมูลรูปภาพที่เราส่งไปในไลน์ให้เพื่อนก็จะหายไปนะครับ ถ้าเกิดเราลบตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ซีเรียสเลยว่าจะลบก็ได้ เพื่อที่จะเพิ่มข้อมูลเพิ่มพื้นที่ของเครื่องเราและให้ไลน์มันไวขึ้น ผมแนะนำว่าให้ลบข้อมูลตรงนี้ไปเลยได้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับว่าเครื่องของเราจะไวขึ้นแล้วก็ไม่หน่วงไม่อืดนั่นเองครับ ลองเอาไปแนะนำหรือว่าลองนำไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครมีปัญหาทำไม่ได้ติดขัดตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามช่อง Your Tech for You ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ